รายการสวัสดีเมืองไทย โดยดรศิวพรศรีศักดินันท์
มีผลแล้วนะคะลดค่าไฟฟ้าเหลือ สามบาทเก้าสิบเก้า สตางค์ต่อหน่วย ตั้งแต่รอบบิลเดือนกันยายนจนถึงสิ้นปีธันวาคมนี้แหละค่ะ ที่ประชุมคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพ.มีมติเห็นชอบค่า เอฟ ที ที่เรียกเก็บในงวดเดือนกันยายนถึงธันวาคม ตามที่ผู้รับใบอนุญาต ซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจเสนอมาในอัตรา ยี่สิบ บาท สี่สิบแปด สตางค์ต่อหน่วย ทำให้ค่าไฟฟ้าเฉลี่ยโดยรวมอยู่ที่ สามบาทเก้าสิบเก้า สตางค์ต่อหน่วยค่ะ ไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ ซึ่งก็เป็นไปตามมติครม.ค่ะ ขณะนี้อยู่ระหว่างการส่งหนังสือแจ้งไปยังการไฟฟ้าผู้จำหน่าย เช่น กฟผ.กฟน.และกฟผ.เพื่อประกาศค่า เอฟ ที ใหม่ ซึ่งผู้ที่จ่ายค่าไฟในรอบเดือนกันยายนไปแล้ว จะได้รับการหักส่วนลดค่าไฟฟ้าดังกล่าวในรอบบิลเดือนตุลาคมต่อไปค่ะ สำหรับมติกกพ.ในครั้งนี้เนี่ยเป็นผลสืบเนื่องมาจากที่ประชุมครม.เมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน เห็นชอบมาตรการปรับลดค่าไฟฟ้าที่ประกาศเรียกเก็บจากผู้ใช้ไฟฟ้าในรอบเดือนกันยายนถึงธันวาคม จากอัตรา สี่บาทสี่สิบห้า สตางค์ต่อหน่วย ลดลงเหลือ สามบาทเก้าสิบเก้า สตางค์ต่อหน่วยค่ะ โดยให้กระทรวงพลังงานรับไปพิจารณาดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องตามกฎหมายต่อไปนะคะ